หัวถลอกแล้วมาครับผม เราลองมาซ้ายบ้างนะท่านผู้ชม มาครับ อืม หน้าขุนครับ หน้าขุน ทิมแล้ว ผิว ดันครับ มาครับผม มาครับ มาครับ เตรียมทิมมา กินครับ กินครับผม แทงครับ หน้าขุนกระโจย ตกใจไหมหน้าขุน กินโคนนะ แตกแม่งเลยดีไหม อ่ะกินก่อนครับกินก่อนครับใจเย็น กินครับผม ขุนต้องหนีแล้วหรือเปล่า โน่ลีลาเหรอจ๊ะ เอาแม่งเลยดีไหมเนี่ย เอาแม่งเลยดีกว่าวิชาเปรี้ยวมาร ถ้าเขาเอาม้ากินเนี่ยผมจะกินเรือเขานะครับแต่ถ้าเขาเอาโคนกินผมก็จะเอาโคนกินเปิดลุก แล้วเรือก็ตายอยู่ดีนะครับ ไม่กินเหรอพี่ ตัดสินใจหนักเลยครับจะเอาตัวอะไรกิน กินเปิดลุกครับผม เอาเรือปิดไม่ได้ครับเรือปิดเอาโคนถอยมากิน เปิดลุกครับเปิดลุกครับคุณต้องหนีครับ หรือต้องหาอะไรมาปิดครับ น่าหยอมพี่เต้จะมาทิ่มผมเหรอ กันก่อนครับกันก่อนเดี๋ยวพี่เต้ทิ่ม ดันเลยครับผม รวดเร็วครับ อืมมีการเบี้ยริมด้วยเว้ย มีเบี้ยริมด้วยเหรอเนี่ย โอ้กินเลยเว้ยเฮ้ยใจร้ายว่ะกินครับ อืมพิ้วครับพิ้ว กินมาสิจ๊ะอ่าไม่กินพี่ก็ดันแล้วล่ะอ่ะ กินเข้าไปครับ อ่ะแทงต่อไปเลย กินแล้ว นี่มาพี่เต้มาแล้ว ดันขึ้นไปครับ อืม มาครับ นั่นนั่นแน่เอาต่อไปเลยครับต่อไปเลย กินตัวไหนดีนะ กินเข้าไปครับ นะแทงเข้าไปครับ มาแล้วเตรียมยึดครอง ต่อไปเลยครับผม ไม่ต่อมาหายนะเว้ย ผมจะกินโคนท่านผู้ชม โอ๊ะไม่ยอมกินเลย มาครับกินครับผม อืมน่าสนใจมาครับ ไปครับ กินแล้วกินครับ มาครับ คิดว่าแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ อืม ทำท่าทีว่าซ้อนแล้วกันนะครับ ปอมปอมมาครับยอมแลกไปเลย ยอมเสียโคน กินครับ เพื่อได้ตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ อืมผิวสิจ๊ะ ทำอะไรเลยแล้วทำไมมาตรงนั้นล่ะกินโคนแม่งเลยนี่นะมา กินเรือมาเร็วกินเรือมาเร็ว มาครับ ทำอะไรวะโอ้กินได้นี่นะ มาครับ กินครับผม ตัวนั้นอ่ะมาผูกก่อนนะผูกก่อน ไปครับ มาครับ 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 กินโคน มาครับ อืมอ้อมมาฝั่งนี้ แทงขึ้นไป ถอนแล้วก็ดันเลยครับผม ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ ทำอะไรอยากกินอะไรตัวนี้ อ่าผูกไว้ครับ แล้วไงต่อละเจ๊ <laughs> โอ้แลกเว้ยเฮ้ย แลกก็ต้องหม่ำดีครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งหม่ำดีกว่าหงายดีกว่ามา มาครับผม ตึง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  มาครับ โอ้โห อ้อมตัวนั้น กินตัวนี้ มาครับไม่สนใจ กินครับผม มาครับลุกเข้าไปหนึ่งเท ตบโคนนิดนึงตบโคนนิดนึง อ่ะหงายไล่โคนหน่อยครับ หนีบไหนแทงเรือแม่งเลยดีกว่ามาซ่าเหรอ เชื่อมครับผม <laughs> มาครับกดไหว้ เตรียมกินฉอง เตรียมแยงแล้ว แยงแล้ว กินครับผม ยาวๆครับ กินเบียร์ มาครับ กดเอาไว้กดเอาไว้กินเบียร์ อ่ามาครับผม หงายลูกก้อนหนึ่งเท มาครับ หนึ่งต่อ ลูกครับ กินเบียร์ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินไม่ได้วะตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อ่ะบังนิดนึงนะครับ ผิวพี่ผิวบอกเลยพี่ผิว ตึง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  หม่ำดีไหมแป๊บนึงนะครับ อ่ะหนึ่งตา ดูชี้ว่าจะทำยังไง ไงพี่จะเดินไปไหนเดินไปตานั้น มาครับยึดพื้นที่ครับ ลุกเข้าไปครับ หนึ่งตา หนึ่งตา ก็หนึ่งตา เอาบางครับบางครับ มาครับผม อืม มาครับ บางครับ ไม่ทันเว้ย อ่ะลองดูไม่ลองไม่รู้ เม็ดจะมาเปล่านะ อ่ะตบแม่งก่อนเลยดีกว่าไหม ตบแม่งก่อนเลยดีกว่าแม่ซ่าเหรอฮะ ซ่าเหรอ ทำไร มาครับ ไปครับผม โง่แทงเรือมาครับ โง่บังเว้ยมาครับ อ่ามีทงมีแทง แทงกันไป ไม่กินครับไม่กินงก มาครับ มาครับ อะไรวะวิเต้วิเต้เล่นอย่างงี้กันนะ วิเต้ชอบลูกล้อเลียน